ฮอยแผลเก่าที่อ้ายเคยเฮ็ดมันยังเจ็บบ่ทันเศร้าหยุดสายทำท่าเว้าให้เหลือตน คนหนึ่งคน
สวัสดีครับ ผมต้นปาร์คเกอร์นะครับโอ้วันนี้แนะนำตัวเองหน่อย ผมต้นปาร์คเกอร์นี่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ เป็นประธานกรรมการบริษัท <laughs> ประธานกรรมการบริษัท ไดโนเสาร์มิวสิกโอ้โหตำแหน่งใหญ่โต Music วันนี้ มาเที่ยว เดี๋ยวเท้าความก่อน เมื่อวานนี้ ได้ทำการปล่อย เพลงแล้วนะครับ MV Official MV สำหรับเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูหน่อยแล้วกัน หายใจไม่ทัน เปิดปล่อยแล้วสำหรับเมื่อวานนี้กับผลงานเพลง สมองมันจำของศิลปินคะนวยนะครับคะนวยบอมนะคะนวยบอม เป็นซิงเกิลแรกของ ค่ายเรานะฮะค่าย ไดโนเสาร์มิวสิกนะครับยังไม่คุ้นชื่อค่ายเท่าไหร่เพราะว่า เพิ่งออกซิงเกิลแรกนะฮะก็ มีแฟนเพลงเพื่อนๆให้การต้อนรับ ค่อนข้างดีวันนี้เราก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์น้องคะนวยนะฮะว่าคะนวยนี่นอกจากเป็นนักร้องแล้วเขาทำอาชีพอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูบรรยากาศนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 9 นะครับเดือนตุลาคม 2564 นะครับ บรรยากาศถือว่าคึกคักเลยนะฮะทั้งที่ ยังมี เรื่องของ ไวรัสโคโรนาอยู่นะฮะ ขออภัยด้วยสำหรับการดำเนินรายการที่ยังไม่ค่อยราบรื่นนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องคะนวยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน ร้านอะไรครับชื่อร้าน โอ้ชื่อร้านดาด้าพาเพลินนะฮะ เรามาเจอแล้วนะน้องคะนวยสวัสดีน้องคะนวยครับผมโอ้โห
หอยแผลเก่าที่อ้ายเคยเฮ็ดมันยังเจ็บบ่ทันเศร้าหยุดสายทำ
เป็นไงบ้างครับขายดีไหมครับ
ขายดีมากเลยค่ะ
อ๋อนอกจากเป็นนักร้องนี่ เป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นอาชีพเสริมนะคะเสริมไปเรื่อยๆค่ะ
อาชีพเสริม เสริมไปเรื่อยๆนะโอ้โห
ชั่วโมงนี้เราต้องเสริมไปเรื่อยๆนะคะ
ทำอะไรบ้างครับนี่มีอะไรทำบ้าง
ก็มีส้มตำค่ะ แล้วก็มีฝั่งนู้นจะเป็น ลาบก้อยข้าวเหนียว ต้มเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้นี่เราแอบมาเซอร์ไพรส์น้องคะนวยนะครับว่าอาชีพเสริมของเขาในตอนที่ตอนนี้มี สถานการณ์โควิดอยู่
ใช่ค่ะ
งานแสดงก็เลยยังไม่มี
ยังไม่มีก็เลยต้องมาตำส้ม ตำ
อ๋อโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์น้องคะนวยแล้วก็อาจจะ สั่งของกินจากน้องคะนวยนะฮะ ว่าเธอจะทำอะไรให้เรากินนะเดี๋ยวเราจะไปบุกหลังครัวนะครับโอเค
สิรอปานใด ก็บ่เอาก็แต่รูปก็บ่หอมคือเก่า กับของเน่าๆที่มันบูดแล้วให้อายไปซา บ่ต้องอวยมา น้องบอกเลยว่าน้องรับบ่ได้ ยังจือยังจำฟังไว้ในใจ น้องเจ็บแปรตายอายยังบ่หัวซา พอถือเขาทิม แล้วอยากอวยมา บ่เอาแล้วล่ะน้องขอลาก่อน บ่อยากเสียใจ เป็นเทื่อที่สองสมองมันจำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดทิพย์นิมิตรนะครับโอ้วันนี้เราเมื่อวานฉลองไปแล้วรอบ ฉลองอีกแล้ว เราฉลองอีกแล้วนะครับ เป็นค่ายเพลงที่ ชอบการปาร์ตี้มากนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ทำไมค่ายอื่นถึงไม่ปาร์ตี้บ่อยเท่าเรา เพราะค่ายอื่นเขา มีชื่อเสียงดังแล้วมีงาน ไอเรา ไม่ดังไงเลยไม่มีงานก็เลยต้องหาเรื่องฉลองอยู่เรื่อยนะฮะ แต่การฉลองก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ มีอะไรก็มาแชร์ความคิดความ เข้าใจกัน เพื่อทำงานออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน นะ
มันไม่มีไอเหน็บให้เหรออ๋อเหน็บตรงนี้ทำไมไม่เหน็บนี่วะ
ไม่ครับเวลาจะยื่น
อ๋อเวลายื่นใช่ไหมอ๋อ
ตอนนี้รอคะนวยอยู่นะ เดี๋ยวเราคุยไปก่อน ก็คือว่าเมื่อวานนี้เราปล่อยเพลงไปแล้วก็
อ่า
ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ
ครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ9แล้วใช่ไหมพี่ต้น9แล้วใช่ไหม
900,000
900
เฮ้ย 1,000 แล้ว
อ๋อ1,000แล้ว 1,000แล้ว 1,000แล้วสุด
1,000แล้ว 1,000แล้ว
อ้าว
ยอดเลย
หลายๆคนอาจจะแบบ1,000ตื่นเต้น
ครับ
บอกเลยครับว่าตื่นเต้นเพราะว่า เราก็เป็นค่ายเพลงที่เพิ่งทำเราทำเองหมดนะครับเพลงที่คุณ อาจจะเคยฟังถ้าคุณไม่เคยฟังก็ไปฟังนะก็พิมพ์ว่า
อ่า
สมองมันจำคะนวยบอม
บอม
ใน YouTube นะครับก็
ครับ
จะเห็น แล้วก็จะบอกได้ว่าเราทำเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำดนตรี
อ่า
อัดเสียง
ครับ
อัดเครื่องดนตรี
อ่า
นะ mix เสียง
ทำเองหมด
mastering
ครับผม
แล้วก็ถ่าย MV
อ่า
ตัดต่อ MV ทำเอฟเฟกต์ทำอะไร
โอ้
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
อยู่กับหมอ
ทำเองฟังเองด้วยไหม
เราต้องฟังเองด้วย แล้วก็ให้คนอื่นฟังด้วย
อ๋อโอเค
จริงๆแล้วเราที่เราทำเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเก่งนะฮะ
ทำไมฮะ
ไม่มีตังค์จ้าง
โอ้ตายแล้ว
ไม่มีตังค์จ้างเขาถ้ามีตังค์จ้างก็จะจ้างอยู่ แต่พอไม่มี ทำเองไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเรารวย
โอเคโอเคได้ใช่ใช่ใช่อ่า
เดี๋ยวเรารวยก็อาจจะจ้าง นักแสดง
อ๋อ
จ้าง sound engineer อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะ
ครับครับ วันนี้เรามาทำอะไรเป็นต้นครับวันนี้เรามาทำอะไรครับที่นี่ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้ นัดกันมาว่าจะฉลองอะไรสุดท้ายก็ฉลองเหมือนเดิม
พันวิว
จริงๆอาจจะมากินส้มตำเฉยๆแล้วก็จะมา เซอร์ไพรส์คะนวยเพราะว่าคะนวยเนี่ยมีอาชีพเสริมเป็น job อยู่ตรงนี้
ทำอะไรฮะพี่ต้น
ตำส้มตำ
แม่ค้าสู้ชีวิต
ตำส้มตำ
ตำส้มตำ
อะไรนะ นักร้องเพื่อสู้ชีวิตเหรอ
นักร้องสู้ชีวิต
อ๋อ
เดี๋ยว บรีสจะเล็งเห็นคุณค่าของคุณ
อ่า
จะมอบรถเข็นให้
ทำไมอ่ะ โอ้ มีสปอนเซอร์ด้วย
เฮ้ยบรีสโอ้ย ต้องตัดคำว่าบรีสออกไหม
ฮะ ตัดครับตัดครับเดี๋ยวโดนฮะเดี๋ยวโดน
ต้องตุ๊ด เมื่อก่อนมันรายการอะไรนะที่
ตัด
ฝันที่เป็นจริง
เท ต่ำๆนะครับ
ฝันที่เป็นจริงครับ
ใช่เหรอ
โอ้โหเก่ามากเลยนะ
ได้ครับของ ไทย
ฝันที่เป็นจริง
รายการนี้
ไตพับริมประพบ
เฮ้ยไตรภพลิมพัฒน์
เดี๋ยวพิธีกรฝ่ายหญิงหันไปทางกล้องหน่อยได้ไหมครับ เราเดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมายกกล้องเราวิ่งหนี
ใช้น้ำหอมครับเดี๋ยวลืม
โอเค ขอบคุณมากครับผัดไทยครับผัดไทยประตูแมวนะครับ
นะครับเนี่ย เฮ้ย มีด้วยเหรอประตู
ประตูแมว เราก็คุยกันไปสัพเพเหระอันไหนดีก็เอาก็คือมาจะมากินส้มตำไม่เฉย
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนว่าเวลาเราจะมากินส้มตำอะไรเราก็จะชอบไปบอกในกลุ่มว่าเราจะมาอันนั้นอันนี้นะในกลุ่มเราก็จะมีกี่คน 5-6 คน แล้วพอเราบอกว่ามีคนนึงจะมาอีกที่เหลือมันก็จะชอบอยากมาด้วย พอผมบอกว่าจะมาก็มากัน วันนี้ผมก็ถือว่าผมฉลอง
ครับ
เมื่อวานฉีดเมื่อ2 วันที่แล้วฉีดวัคซีน
โอ้เป็นยังไงพี่ต้นครับเป็นยังไงครับ
กินไม่ได้เลยเอ๊ะขนวยมานี่มานี่มานี่
อ้าวมาพอดีเลยมาพอดีเลย
อ๋อยังยุ่งอยู่โอ้โห
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างครับ
ยังยุ่งอยู่
คิวทองคิวทอง
คิวทองยุ่งอยู่ยังเดินมาปึ๊กได้นะฮะโอ้โหนักร้อง
ผมชอบไหมมากเลยนะ ชอบเลย
คุยกันไปสัพเพเหระ เดี๋ยว มีคนคอมเมนต์
บอกว่า
มาหลายเรื่องนะครับเรื่อง การแสดงของพวกเรา
เข้าหนัง
ภาพที่มันแบบ ไม่ค่อยนิ่งพอ มืดไปอะไรมันจะมีหลายอัน ช่วยกันคอมเมนต์ได้เพื่อให้งานหน้าเรามันดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เราก็จะพยายามทำเพลงเราก็คุยกันไว้แล้วเราพยายามจะปล่อยเพลง เดือนละ1เพลงเป็นอย่างน้อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดือนตุลาเราปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งแสดงว่าพฤศจิกาเราจะมีอีก
แม่
1เพลงนะครับ ประมาณนั้นแน่นอน
เราก็ฉลองยันพฤศจิกา
ก็ฉลองไปเรื่อยเพราะว่าที่อันนั้นฉลองเพลงนี้ไอ้ฉลองเพลงนู้น
อ๋อ
ถ้าเรามีสัก10เพลงนี่เรา
เราก็
โอ้ยติดเหล้าตาย
ผมว่าเราต้อง อาจจะเป็นตับแข็ง
น่าจะเป็นโรคตับกัน
อันนี้ฉลอง1,000เดี๋ยว1,500ฉลองอีก
อ่า กลัว100 ล้านเหลือเกิน
ตับแข็ง
กว่าจะถึง100 ล้านเราน่าจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อกันแล้ว
เราต้องตับแข็งกันแล้วไปถ่ายกันที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้
ต้องล้มหมอนนอนเสื่อกัน ก็เราก็จะมีแผนแบบนี้ก็คือ ให้เพื่อนๆเรานี่แหละคอมเมนต์กันมาเถอะ
อ่า อืม
อย่าด่าก็พอคอมเมนต์มา
แต่แม่เราไม่ชอบ
ด่ามาเราสวน <laughs> ด่ากลับไม่โกงด่า
มาก็ มาก็มาดิครับ
<laughs> กลับก็ไม่โกงอะไรอย่างนี้นะเราก็จะ
อ๋อ
ประมาณยังไงก็คอมเมนต์มาได้เรื่อง sound เรื่องเนื้อเพลงไม่สมเหมาะ เรื่องการร้องเรื่องดนตรีอ้าวอย่างเมื่อวานนี้มีหลายแง่มุมเช่นอาจารย์โยบอกว่าเบสมันน้อยเฮ้ยเรานึกว่าเบสน้อยหมายความว่าเฮ้ยเรา mix เสียงเบสน้อยไปไม่ใช่เบสลูกเล่นน้อย
อ๋อ
นี่ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์เบสลูกเล่นน้อยเขาบอกว่าอย่างอื่นพอดีแล้วแต่ว่าเบสลูกเล่นน้อยไปหน่อย ถ้าเบสลูกเล่นดีกว่านี้ก็โอเคจะแซ่บกว่านี้นี่ก็เพลงต่อไปเราจะได้แบบเอ้ยเอาเบสให้มันแบบให้เล่นมันเยอะๆหน่อย แล้วก็ การแสดงต่างๆมีหลุดขำบ้างมีอะไรบ้าง เราก็จะเก็บมาปรับปรุง ในต่อไปก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆแหละนะนี่เป็นเพลงแรกของค่ายเรา ไดโนเสาร์มิวสิกนะครับนะ แล้วก็แผนต่อไปของพวกเรานะครับก็จะเป็น
ครับ
แสดงสด
อืม
แสดงสดของเรานะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า campus
อ๋อ
จริงๆเราใช้ศัพท์คำนี้ campus tour เนี่ย
เออ
เพราะว่ามันจะคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่ง campus tour เนี่ยหมายความว่าการไปเล่นใน สถาบันการศึกษา
อ๋อครับครับ
ฟรีๆเป็นการโปรโมตตัวเองแต่ทุกวันนี้
อืม
campus tour แบบนั้นมันก็ทำได้ยากที่เราจะไปเล่นในโรงเรียนไปเล่นในอะไร เราเป็นว่าไปเล่นในผับก็ได้ถือว่าเป็น campus เหมือนกันเล่นในผับเลยโดย
ครับ
ไม่ต้องจ้าง
อื
ผับไหน
เออ
สนใจ
ครับ
โทรมาได้ที่เบอร์
อ่า
ที่
ข้างล่างเนี่ยครับ
เบอร์ข้างล่างก็ได้
ข้างล่างนี่ขึ้นเบอร์ไว้
ก็เบอร์ข้างล่างเดี๋ยวเราขึ้นให้เราขึ้นให้โทรมาได้เลยนะครับ
อ่า ขึ้นได้
เอาเป็นสมุทรปราการ
อ่า
กับกรุงเทพก่อน
อ่าครับ
ไม่ใช่เชียงใหม่โทรมานะ
โอ้โหไกลเกินไกลเกิน
เชียงใหม่ยังไม่ได้
ถ้าโทรมาจากลอนดอนได้ไหมโทรมาจากลอนดอนได้ไหมตอน
อยากไปใจจะขาด แต่ไม่มีตังค์ไป
ไปที่แรกเลยโรงเรียนเก่า
มันไปยากเพราะว่า ถ้าไปอย่างโรงเรียน โรงเรียนก็ไม่เปิดใช่ไหม
ใช่
หรือต่อให้โรงเรียนเปิด
อ่า
ก็มี social distance อะไรหรือเปล่า หรือบางโรงเรียนไม่ได้สนับสนุนเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือบางโรงเรียนไม่มีเครื่องเสียงอุปกรณ์ ด้วยหรือเปล่าหรือเราจะไปสร้างความรบกวน การเรียนของเด็กๆหรือเปล่า
อ๋อ
เอาเป็นว่าไปเล่นผับแล้วกัน เราจะเล่นให้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันหรือชั่วโมง15นาที ขอเป็นผับในสมุทรปราการ
อ่า
กับกรุงเทพแล้วกันที่เราพอจะไปได้
โอเคครับ
หรือแบบบางปะกงอมตะอันนี้พอไปได้เนาะอมตะนครอะไรเงี้ย
อ่า ไปได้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 
เราเล่นฟรีนะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นถือว่าโปรโมชั่น
อ่า อ่า
นักร้องยังไม่ดัง
ครับถ้าพอดังปุ๊บนี่คิดยังไงฮะ
โอ้ย ขึ้นค่าแรงเลยมันก็ต้องไปตาม step แต่ตอนนี้บอกเลยรีบ จองเข้ามา
อ่าครับ
ร้านใดอยากให้เราไปเล่น ให้ฟรีๆ
อ่า
โทรเข้ามาได้
ที่เบอร์ข้างล่างนี้
เบอร์ข้างล่างนี้ต้องขึ้นเบอร์ให้อีกแล้ว
กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้
นะโทรมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแผนต่อไปของเราแล้วก็ส่วนสินค้าพรีเมียมต่างๆเดี๋ยวเราจะค่อยๆผลิตออกมาตอนนี้เรากำลังทำเสื้อเพื่อให้ทีมงานเราใส่แล้วก็ เดี๋ยวจะทำ จำหน่ายด้วย เพื่อจะได้เป็นทุนทรัพย์ในการเดินทางไปเล่นฟรีให้กับผับท่านนี่แหละ
อ๋อ
นะครับเล่นฟรีจริงๆครับไม่ได้โม้ไม่ได้พูดเล่น นะครับ
ต่อเลยนะครับผมสุดยอดนะครับ
คุณปอนนี่เวลาพูดเขาต้องเอาไมค์ไปใกล้ๆปากเขาเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียง
แต่เพราะว่า ถือว่าเสียงเบานะครับเสียงเบามาก
ถ่ายนี่คุณปอนนี่เป็นมือกีตาร์อยู่
ครับเป็น กีตาร์ครับเป็นกีตาร์ครับ
ใน MV ไม่ใช่มือกีตาร์ที่อัดนะครับมือกีตาร์ที่อัดนี่
ครับผม นี่ครับ ผมเล่นไม่ได้ครับ มันยากเกินครับ
แต่ว่าต้องบอกว่านี่คือคนถ่ายแต่ว่าเราต้องมาถามกันว่า ทำยังไงถึงได้มาถ่ายเล่าให้พี่น้องเราฟัง
ได้มาได้ใช่ไหมครับ ก็พี่ต้นครับ
อ่า
ติดต่อมาบอกว่า ปอนว่างไหม
อ่า
มาถ่ายมีพี่หน่อยได้ไหม
อ่า
เป็นไรพี่เป็นมือกีตาร์อ้าวเข้าทางเลยเราชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้ว
อ่า ชอบอยู่แล้ว
ผมก็สุดท้ายก็ได้ฟังเพลง
อืม
พอฟังเพลงปุ๊บ
อืม
โอ้โห
อ่า
นี่มันอะไรกันนี่
ตอนแรกเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแกะซะหน่อยมันจะได้เนียนๆ
ครับ ใช่พอแกะไปแกะมาเริ่มท้อแล้ว กลายเป็นท้อไม่แกะดีกว่า
เออ เออ
โอ้ไปเอาไปตายเอาหน้างานเอาครับ ก็ได้มาเล่นกีตาร์ MV ของ
เล่นกีตาร์ใน MV
บอมขนวยครับ ใช่ครับ อาศัยเล่นเล่นไม่เหมือนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อาศัยยกหัวไว้ก่อน
เอา feeling กับ feeling
ใช่ใช่ครับ
ก็
อาศัย feeling ไว้ก่อน
แต่ก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเล่นไม่ตรง ก็ไม่เป็นไรก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่
เดี๋ยวเพลงต่อไปเดี๋ยวเราจะพยายามให้มันดีขึ้น
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ตรงครับเดี๋ยวไปแกะมาก่อนแต่บอกพี่ต้นก่อนว่าอย่าเล่นให้มันยากเกิน
เพลงหน้าเอาง่ายๆเลยติ้วดิวติ้วดิวอย่างนี้
สงสารคนเล่น MV ด้วย
พอถ่ายแล้วก็เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ โอ้ไอ้ทอดนะครับเนี่ย
เราไม่ได้เป็นโควิดนะครับ
ไม่ได้เป็นไข่ทอดเลย
จับทั้งตลาดไม่ได้เป็นโควิด โอ้โห
เมื่อกี้กลัวลาบ
อ๋อคั่วลาบคั่วอ๋อคั่วก้อยคั่วอ๋อตอนนี้ขนวยว่างแล้วเอาขนวยมาให้ต่อมา
นั่งนี่นั่งนี่
ขอเสียงตบมือต้อนรับกับบอมขนวย
บอมขนวยบอมขนวย
ขนวยบอมขนวยบอม
ขนวยบอมเรียกชื่อนักร้องเรียกผิด
เอาเลย ชื่อนักร้องตีลังกาได้
โอ้โหวันนี้ก็มา
สวัสดีทุกคน
ดูชุดนะครับดูชุดนะครับดูชุด มีงี้โอ้โห
อันนี้เป็นแม่ค้าใช่ไหมครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นแม่ค้านะคะเพราะว่า ช่วงนี้เราต้องเป็นแม่ค้าไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงานนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะช่วงนี้
ช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยชีวิตตัวเองให้รอดไม่ใช่เอ๊ะยังไงเนี่ย
เหมือนพี่ต้นเลยพี่ต้นช่วยเหลือตัวเองประจำนะครับ
อันนี้เรา
อะไรนะ
อันนี้ ถอดหน้ากากก็ได้
ได้แล้วใช่ไหมเราตรวจแล้วเนาะ
เราตรวจแล้ว
แล้วเราใส่ทำไม
กูจะเอามาไว้ตรงคาง จะได้เหมือนพวกมึง เราคุยกันไม่ต้องพิธีการมาก ก็ เมื่อวานนี้ปล่อยเพลงไปแล้ววันแรก
ค่ะ
อ่ะ ขอถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง feedback ดีไหมความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกใช่ไหมคะถามว่าความรู้สึกก็คือ ตอนนี้นะคะก็ถือว่า ดีใจนะคะดีใจมาก
เราตรวจ เราสวอปมาแล้ว
ดีใจมากที่แบบว่า มีคนเข้ามาดูมาช่วยแชร์มีคนติดตามนะคะก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ ที่ยังมีคนติดตามเรานะถึงเราจะแบบว่าเราไม่ได้ดังอะเนาะ แบบเราแค่ศิลปินตัวเล็กๆตอนนี้นะคะ
เราก็เริ่มก้าวแรก
เริ่มค่ะก้าวแรก
ก้าวแรก
ก็ไปไฟไหม้สบง
ฮะ
ก้าวต่อไปไฟไหม้สบง เวลาพูดเอาเข้าไปใกล้ๆมาก
ได้ยินไหมได้ยิน
ตอนแรกอ่ะ อย่างว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอ่ะเนาะ
ค่ะ
เราปล่อยเพลงไป เราก็ตั้งใจทำนะตั้งแต่เริ่มอัดร้องอัดอะไรแล้วก็อัดหลายรอบนะอัดหลายรอบ อัดหลายรอบจนแบบอยากจะบีบคอมันเลยนะ
โอ้ยถามว่ายากไหมยากมาก แต่ถามว่าทำได้ไหมไม่
แต่ก็ทำดี
พยายามทำแบบว่า
เดี๋ยว
พยายามทำอยู่
ทำดีแล้ว
<laughs>
ทำดีแล้ว แต่ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
แต่ว่าก็ทำดีที่สุดแหละ
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปมันก็จะดีขึ้น
ก็เพลงหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะคะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตนะคะก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะสมองมันจำเนาะ
หลายๆคน หลายๆคนก็ อาจจะลุ้น
ค่ะ
10 ล้าน 20 ล้านวิว แต่เราก็มาดีใจกับ 1,000 วิว เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเราถือว่าเราก็ดีใจนะ เพราะว่า
ถือว่าโอเคจุดเริ่มต้น
ใช่
แรก
ใช่ ซึ่งวันนี้เรา ผ่านมาแล้วน่าจะ 24 ชั่วโมงแล้วนะ
ๆ
24 ชั่วโมงเพราะว่าเมื่อวานเราปล่อยตอน 6:45
ได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 1,000 ราวๆ60 66
อันนี้คือเราก็ยังไม่ได้เช็ค
ประมาณ 1,066 ถือว่าเรา happy นะครับแม้วันนี้เราจะได้เพียง 1,000 แต่เราก็ยังหวังว่าเราจะได้100 ล้านวิว เราก็ขาดอีกแค่เท่าไหร่เอง
นะ
999,900
เฮ้ย
999,900
100 ล้าน100 ล้าน
อ๋อ100 ล้าน
99
99
9,999,000 โอ้900อะเต็มที่นะคะประมาณนี้ช่วยๆกันกันแล้วกัน
ช่วยๆกัน
ช่วยกันดูช่วยกันแชร์กันแล้วกันนะคะ
ขาดอีกแค่ไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะแต่ว่ามากมายเลยนะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเลยอ่ะ
อีกนิดเดียวนะ
ถามมาที่ไปที่มาแต่งเพลงเนี้ย ส่วนมากเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกเพลงนี้เขาแต่งเองนะ เขาแต่งเองเขาแต่งเนื้อร้องทำนองเอง ต้องถามก่อนว่า ส่วนมากพี่จะเคยได้ยินว่าคนที่แต่งเพลงเนี่ย
ค่ะ
มันจะเอาความชีวิตจริงของตัวเองมาแต่งใช่ไหม เอาแบบความรู้สึกกับไม่ใช่ความรู้สึก ชีวิตที่ตัวเองประสบมาเนี่ยมาแต่งคะนวยนั้นอ่ะ ประสบเรื่องเหตุการณ์แบบนี้จริงเหรอเรามาแต่งเหรออ่ะถาม
เรียกว่าจะเป็นประสบการณ์ตัวเอง หรือเปล่านะคะก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็มีเพื่อนมีฝูงหลายๆคนที่แบบว่าเราเคยอยู่ในกลุ่มด้วยกันและเจอแบบสถานการณ์อย่างนี้ มันก็เลยเป็นความเคยชินแล้วมันก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้แบบเรารู้รับรู้ถึงความรู้สึกหลายๆอย่างที่เพื่อนฝูงมาเล่าให้ฟังนะคะ
เพื่อนมาเล่าให้ฟังเพื่อนประสบเหตุการณ์แบบนี้มาเล่าให้ฟังตัวเองยังไม่เคยประสบ
ยังค่ะตอนนี้ยังโสดนะคะ อันนี้โสดนะคะ
โสดครับ ใครสนใจก็
ครับ
inbox มา
ครับผม ขึ้น
3 ตัว 100 เอาไม่ใช่เหรอ
เบอร์โทรขึ้นเบอร์โทรข้างล่าง
มัดรวม 3 ตัว 100
เบอร์ข้างหลังเนี่ย
กดลิงก์ด้านล่างไง
คนแล้วเนี่ย
พยายามมันหลังผมนี่ จริงๆอ่ะมันตรงนี้มันโล่งอยู่นะ พกแต่
ได้
ตรงนี้โอเค แต่งมาเพราะว่าเพื่อนเพื่อนประสบ มาแล้วก็มาเล่าไปเจอชีวิตเพื่อนนั่นแหละ
ค่ะ ชีวิตเพื่อนค่ะ
ก็เลยแต่งเพลงมา
เพื่อนหรือตัวเอง
ตัวเองยังค่ะตัวเอง
ตัว
ตัวเองยัง
ยัง
เองยังไม่เคยเจอ
อ๋อยังไม่เคยเจอ
มันเป็นชีวิตที่เพื่อนฝูงเขาแบบเล่าสู่กันฟังแล้วก็จำรายละเอียด คือเพื่อนเราทุกคนจะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เราก็เลยจำมาเอ๊ะเราสามารถเอามา
ทำเป็นเพลงได้ไหม
ทำเพลงดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเพลงนี้แต่งนานหรือยังแต่งเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือว่าเพิ่งแต่งหรือยังไง
ผลงานเพลงนี้นะคะสมองมันจำแต่งเมื่อ6 ปีที่แล้วค่ะ
ปี
มากนะไม่นานมาก
6 ปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้ว
แต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาได้ทำยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ
ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะไม่มีอะไร
ค่ะไม่มีจังหวะด้วยหลายๆอย่าง
โอ้โหแต่งมา 6 ปีถ้าทำตั้งแต่6 ปีที่แล้วดังไปแล้วนะ
ดังมาแล้วครับ ป่านนี้100 ล้านแล้ว
ใช่ไงตั้ง6 ปี
ใช่
<laughs> อันนี้เราใส่เวลาใช่ไหม
อาจจะไม่ถึง
<laughs> อาจจะ 3,000 ก็ได้นะ6 ปี
ปีละ500พี่อาร์มมีอะไรถามน้องถามได้นะไอปอนมีอะไรถามได้นะ
พี่อาร์มนี่
เดี๋ยวขอถามน้องรักหน่อย
ถาม
ว่าไงคะ
วันนี้ตำส้มตำได้กี่ครกละ
เออ
มึงได้นับไหม
ว่าวันนี้นะคะไม่ได้นับเลยนะแต่รู้สึกว่าแสบมือมากตอนนี้
ไม่นับ แต่ขายดี แสบมือ
โดยประมาณ
<laughs> โดยประมาณก็ ถ้าตีไปนะวันหนึ่งนะคะ ก็ตีได้
ทำไมต้องตีด้วยครับ
ตี
ตีราคา
ไม่
ไอ้ตีจำนวน
ถ้าราคานี้เราก็มันไม่เหมือนกันทุกวันโอ๊ย แล้ว ประมาณจำนวนโคกก็100ขึ้นนะคะ100ขึ้น
100 ครก
100 ครก
ครกละกี่บาทครับ ประมาณ
100 ครก
40 บาทขึ้น
100ขึ้น
เยสครก
ครกละ 40 บาทขึ้นไปค่ะ
โอ้
100 ครกนะฮะ
หันไปดูกล้องด้วยเดี๋ยวเด็กวิ่งมาเตะ
ตำมือระเบิด
100 ครกนะคะแต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ของหนูนะคะหนูก็รับจ้างเขามาอีกทีนะคะ
เป็นลูกจ้างเขา
เป็นลูกจ้างนะคะ
คนขยั นหาการหางาน
เป็นลูกจ้างเขา
เป็นลูกจ้างคือช่วงนี้
ไม่ใช่ว่า100 ครกนั่นเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่นะคะป่านนี้รวยมาแล้วค่ะ
ในช่วงโควิด
ถ้าตำ100
ได้
ครกไม่ต้องมาร้องเพลงแล้ว
<laughs>
เลี้ยงชีพไปก่อนช่วงนี้
ใช่ไหม
ไหนขอโชระตำหน่อยนะโชระตำหน่อยนะโชระตำหน่อย
ถ้าตามเหรอ โอ้โหท่ามันได้นะ
เพลงต่อไปอาจจะเป็นเพลงเกี่ยวกับส้มตำไหม
ตำด้วยร้องเพลงด้วย
อาจจะ มีเข้ามาแจมๆหน่อย อาจจะมีเนื้อหาเพลงเข้ามา
เพลงต่อไปนี่จะแต่งใหม่หรือว่าจะเป็นเพลงที่มันมีอยู่แล้ว
ผลงานเพลงต่อไปนะคะจะทำใหม่ค่ะ
อ๋อจะแต่งใหม่เลย
ก็กะว่าจะเอาร่วมสมัยด้วยนะคะตามตลาดด้วย
อ่า
ต้องฟังต้องดูว่าคนฟังเขาฟังแนวไหน
อ่า
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ อ้าวลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้ว
ให้น้องขนวยไปตำส้มตำ
ขออนุญาตไป ทำงานก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคไปไป เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการ โครงการของเราในการ เล่นแคมปัสทัวร์นะครับ จังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการแล้วก็ ชลบุรีก็แล้วกันชลบุรีแล้วกัน
ชลบุรีด้วย
สถานที่ใกล้เคียง แต่อย่าไปถึงโอ้โหไกลๆมากนะครับเอาขนาดพัทยา
เชียงใหม่เชียงใหม่นะ
ยังไม่ได้ ติดต่อรีบติดต่อเข้ามา ไม่ใช่ว่าท่านติดต่อมาแล้วเราจะไปเล่นนะครับ เราต้องดูความเหมาะสมหลายๆด้านแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าติดต่อมา20ล้านเราเล่น20ล้านไม่ใช่นะฮะเราจะมีโควต้าราวๆสัก5ล้าน6ล้านอะไรก็แล้วแต่ ใครโทรมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนแล้วเราจะไปเล่นให้นะครับฟรีฟรี นะครับ ไม่คิดตังค์เลยสักบาทเดียวนะครับ
นั่นคือฟรี
ฮะ
ฟรี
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 ฟรีเนี่ยเราไม่ได้คิดตังค์เลยนะครับเพราะว่าเป็นการโปรโมทศิลปินของเราแล้วก็ท่านก็สามารถได้ดนตรีไปเล่นให้ ท่านฟรีๆ1ชั่วโมง15นาที
1 ชั่วโมง15 นาที
เราจัดให้
จัดให้
มีแอคโคด้วยแอคโค
จะพูดตามทำไม
โก้โก้
โอเค อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปกับพวกเราไดโนเสาร์มิวสิ
มิวส
กิ
ก
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ บ๊ายบาย
หลายหลายเจ็บไปตายนังมีดกรีดใจห่อนหนปานไฟใหม่มาอายไปกับเขา ห้อยแผลเก่าที่อายเคยเห็นมันยังเจ็บบ่ทันเศร้าหยุดสายทำท่าเว้าให้เหลือตนคนหนึ่งคนแต่มีหลายใจสิรอปานใด ก็บ่เอาก็แต่รูปจูบ่หอมคือเก่า กับของเน่าๆที่มันบูดแล้วให้อายไปซาบ่ต้องอวยมา น้องบอกเลยว่าน้องรับ